นี่พี่น้อง มาหาแม่ปีพามานามาหาแม่ปี
ไม่หยังนี่ไม่หยังให้ตื่น
มาลูกมา เห็นแม่แล้วนั่งหันน่ะสวยๆน่ะ
อะไร
ไปเข้าไป
ไม่หยังเฮ็ดลับๆหล่อๆมีความลับ
แล้วรับรอๆอีหยังบุ
มันอาจจะบ่เป็น อะไรที่ ที่มูลค่าหลายแต่ว่าก็ให้ด้วยใจแต่ก็อยากจะให้
เป็นหยังคือให้
แบบนี้ทุกปี
เนื่องในวาระหยัง
แม่น ว่าละปีใหม่ก็อยาก
อ๋อ
มีอย่างให้แม่
นี่แหละทองคำเส้นหนึ่ง
หาแม่ดังก่อน
เอาอย่างไหนเนาะลูกชายเนาะ
แม่นครับเผื่อแม่ไม่มีเวลาพัก
เออ
โอ้ย
ผ่อนเพราะว่าแม่แม่คนจุดสากหลายปีนี้ก็เลยรับบทหนักอะอยากให้แม่ดูแลสุขภาพ
ครับ
มีความสุขตลอดปีตลอดไปเห็นงานกับให้มีแต่ความสุขอย่าให้มีแต่ความเจ็บความป่วยให้หายไปเบิด เนาะแม่เนาะ ก็บ่ได้มีหยังหลายกะ
ขอ ขอพรจากแม่เด้อล่ะเออ
เดี๋ยวเวลาได้ลูกเด้อมานาก็ให้เป็นศิลปินที่ดีเป็นแฟนแฟนคลับฮักแพงตลอดไปเด้อลูกหลานเด้อรวยรวยปังปังให้เจริญทุกสิ่งทุกอย่างเดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัย คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อลูกเด้อมีชื่อมีเสียงดังๆปังๆลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออคร
ถ่ายรูปลงให้ถ่ายัรูปให้หน่อยครับถ่ายถ่ายรูปแนวตั้ง
บ
เอาแนวตั้งพี่
นี่พี่น้องเอาฟิล์มกลับมาไหว้คือกัน มาลำดวน
เอา ทันบ่น้อ หลายบักคัก บัดมื้อบัดมื้อปีใหม่แฮ่ง
แล้วไม่รู้รหัสมันนะ
ช่างมัน
มานะ มานะ
มาร้านนี่แหละ
ครับเห็นหน้าผมแล้วก็หน้าบอสโจครับ
โอ้ไก่หักแพงหักแพงหัวใจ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 หักแพงเข้าใจอยู่แล้วหักหักหักแต่เข้าใจในการทำงานถ้าคนไหนที่ไม่มีพระเมียมาเนี่ยนั่นแหละคือคนที่ที่สุดแล้ว นั่นแหละให้คุณทำงานของคุณไปชื่นชมอยู่ในหัวใจอยู่แล้วว่านั่นแหละคือสิ่งที่ครูนี่แหละคือสิ่งที่คนที่ผมตามหาไหม นั่นแหละคือคนที่ผมตามหา
เฝ้าไปเฝ้ามาเฝ้าให้มันอยู่ได้อย่ามาเฝ้ามา
ถูกต้องแล้ว ให้คู่สมในการทำงานเพราะผมฝากไว้กับครูเด้อ ฝากอันนี้คุยกับน้องตลอดว่าครูไก่อยากได้อีกสักสิบคน
นี่เด้อ
มาอยู่น้ำสาวหน่อย
คืนนี่หนูต้องคืนไอ้นี่
อยากได้แบบครูไก่นี่สักสิบคน สุดยอด
เฝ้าไปเฝ้ามาเฝ้า
สุดยอดสุดยอด
เฝ้าเฝ้า
ครู take care take care
บ่กี่มือไปเอารถแล้ว
โอ้ลูกไส้
เอารถกับสร้างเด้
สุดยอดสุดยอด
ถ้าเขาบ่ได้เฮ็ดงานเขาก็บ่มีเงินส่งเด้
เมื่อกี้มันยังผมกี้
เอาดีรัวไปเลยสิคะ
เขาจะต้องเฝ้าไว้เฮ็ดงานเด้ แมน
เอาทุกช็อตทุกช็อตย้ายทุกช็อต
บ่ต้องเฝ้าไปตื่นเต้นกับตรงนั้น ตื่นเต้นกับตรงนี้แต่ว่าเขาต้องไปเฮ็ดงาน
เออเออ
ไม่แล้ว
เออ
มาเดียว
เดี๋ยวพ่อก็รับรู้แล้ว
มาเดียวพายบัตรนี่เอาไก่
นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับ
มันจะพอใจผม
บางคนก็เข้าใจหรือบ่เข้าใจก็ตาม
โอ้ย
ฉากมันใครมันไปเลือกเอา
แต่ว่าในเมื่อที่หัวหน้า
มีแต่เจริญมีแต่เจริญ
ในเมื่อที่ผู้บริหาร
เออซีเขามาเก๊กดีเก๊กเก๊ก
หรือ
มีแต่
ดี
บอสโจหรือพ่อโจ
เจริญ
รับทราบรับรู้แล้วนะครับผม
ไก่เดี๋ยวหันหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปให้
นะฮะว่าอนุญาตให้น้องไปพักได้ เดี๋ยวเมื่อไหร่จะกลับมาก็ขึ้นขึ้นมาบอกทีนึง
มีแต่เจริญลงเฮ็ดเอา
นะครับน้องก็พร้อมกลับมาทำงานเหมือนเดิมพ่อก็พออนุญาตแล้วก็ให้มาทำงานได้เหมือนเดิม
ผู้ไก่ขอเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่เจริญนะ นั่นแหละ
นะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วคือ
นี่แหละบางครั้งไม่ได้พ่อไม่ได้พูดไม่ได้คุยมีแต่
หยุด อย่าดราม่านะฮะไม่ต้อง
เจอกันในวันที่ประชุมหรือวันไหนใกล้ๆกัน
อะไรมา ทางที่มันบั่นทอนจิตใจ
รู้แล้ว
นะครับผม เข้าใจตรงกันมา
ไปเรียกพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องเลยโอ้ยดูสิปิด
เออ
ยอดมากนะลูกมา ตั้งใจเอา
โอโพธิอะ
นี่พี่น้อง
อาเบียนมาให้กิน
มา ต่อ
มานะ
หลามนะ
มันที่จำว่าอะไรมานะ
มาไหว้ขอพร พ่อแหลม
บ่บ่แม่นสิ่งของที่มูลค่าหลายดอกแต่พอเอาตั้งแต่มาให้พอซื้อ
ไปยังดอก ได้ก็ดีเบิร์ด
ฝากเป็นลูกเป็นเต้าให้เบิ้งให้แย่งละพ่ออันไหนบ่ถึงบ่ควรก็อยู่กับพ่อแล้วเขา
อ้าว
พอ
ไอ้วาระดิถีปีใหม่นี่
พร ให้พร
เอ่อมานาไส้เพิ่นมาขอพรน้ำพ่อน้ำแม่น้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ อ่าพรในประเสริฐพรในอันเลิศ ขอให้เป็นของมานะเด้อขอให้อยู่ยง
ครับผู้ใดใช้รูปไหมผมเนี่ย
ตลอดครอบครัว
ครับ
ตลอดพ่อตลอดแม่เป็น
อันใดผมบ่ถึงบ่คนก็บอกผมไป
เออเป็นโฮมโพโฮมไส้ของพ่อของแม่พ่อแม่ได้เพิ่งว่าใส่ ให้พี่ให้น้องได้เพิ่งในบารมีสาธุสาธุลำลำรวยๆเฮงๆปังๆสาธุ
ขอกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่า
ครับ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  เสียงหาลังเทียพ่อว่ามันปล่อยไฟ
คือกันติพ่อ
เออคนแม่มันจังไป
อืมคล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกันเนาะ
คันบ่ขึ้นใส่หน้ามาหน้านี่ว่ามันปล่อยไฟ
ปล่อยไฟเลย
เออ
แม่แล้วพ่อเราหลินน้ำกันจะว่าจักปีเนาะ
แม่นแท้ก็
จะว่าจำกันได้ทุกคำเนาะ
ดอกกระเจียวลืมทง
ดอกกระเจียวบ้านผู้เดียวกันเลยติพ่อ
บ้านผู้เดียว
เออ
มันปล่อยไฟมา
คัก
หาลังเทีย
อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ว่ากันเซียวอยู่นึกว่าปล่อยไฟเพิ่นว่า
อ่า
ยามเว้ายามหยังคือกันเพิ่นว่านึกว่าว่าก็ปล่อยไฟเพิ่นว่า
อ่าเอาซะละละ
ครับครับเอาพ่อพักผ่อนต่อซาพาลูกพาเต้ามาไหว้ขอพรปีใหม่
ครับครับ
อยู่ดีมีแห้งเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกไปโดนๆเด้อพ่อเด้อนี่พี่น้องมาต่อพาบักหลามา
น้ำฮอด ไม่ได้ให้รอเนี่ย
พามาขอพร
มันขาดแต่บ่มีมูลค่าหลายดอกพ่อแต่ว่า
พ่อหลอด ครูบาอาจารย์นี่ผู้หนึ่ง
ว่าวันเกิดเมื่อไหร่ก่อน
อันนี้ สามมกรา
วันนี้เกิดวันที่สาม
มกรา
สามมกรา
สามมกรา
สามมกรานี่มกรานี่เดือนไหนเฮ้อ
มกราปีใหม่
ปีใหม่เนาะ
มกราเนี่ยเป็นเดือนใด
ซีฮอนนี่
อ๋อ
อ๋อ
ครับ สามมกราซีฮอน
พอว่า ข่าวให้วันเกิดได้บ่แต่ว่าอันนี้น้องมันเอาให้ปีใหม่บ่เกี่ยวกับวันเกิด
เออนี่เป็นวันเกิดตั้งหาก
เพิ่งรู้ว่า ว่าพ่อเพิ่นเกิดวันวันที่สามมกราเนาะ
ลูกเต้า เออ
วันอาทิตย์ที่สามมกรา
แต่อันนี้คือเอาให้ปีใหม่มันอาจจะบ่แม่นสิ่งของที่มูลค่าหลายแต่กะเต็มใจเอาให้เพราะก็เก็บเงินเก็บใจที่จะเอามาให้
โอ้ยนอนลงเลย
พ่อพ่อ
เออมาไหว้พ่อถือว่ามาขอพรพ่อนั่นล่ะฝากเป็นลูกเป็นเต้า
เนาะ พ่อพรพ่อที่พ่อ เพิ่นสอน
เออ
พ่อเพิ่นสอนนั่นสอนนี่
สิสอนไปหลายก็หนีอยู่
ตอน
ครับ
แอนค่อย
ให้มันมี
บ่ได้ว่าเราพ่อ
จับค่อยบ่ายค่อยบอกไปล่ะ
บอกไปด่าไปโลด
แมน
อืมอันนี้
บดา
บางมือมันก็อาจจะมึนแต่อย่างเนียไปจักหน่อย
บ่แมนคนเฮามันก็
ค่อยเป็นค่อยไปคือว่าแล้วพอเนาะค่อยไปทีละนิดละหน่อย
ค่อยเป็นค่อยไป บ่แม่นว่า ต้องหักมุมปุ๊บ
แม่น
ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้มันบ่ได้
เออ
การสอนคน ต้องอธิบายให้เข้าใจ เข้าใจใน ในรูปแบบการแสดง อธิบายอารมณ์อารมณ์ยังไงวางตัวยังไงของแต่ละบทละบท
เอาบัดนี้
พออาถ่ายถ่ายรูป
พ่อ
ขอบคุณลูกขอบคุณเต่าที่ให้ความรักความแพงลูกเอ้ยเอาหักแพงลูกหลานหักแพงไอ้มีแต่คนหักคนแพง
เฮ้ยปังปัง
จะเลื่อนรู้เรื่องนะลูกเด้อมีแต่คนหักคนชอบ เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมแก่คนเบิ่งคนดู
เอออ่ะจังซั่นแล้วบัดที่นี่ไปพ่อไปนี่พี่น้องมาหาพ่ออาทิตย์แล้วขอพร
ปีใหม่ บ่มีหยังมาให้คือเก่าแบรนด์มาให้คือเก่าน่ะพ่อ
อารมณ์สากมาพอดี ยังมาไหว้ขอพรฝากเป็นลูกเป็นเต้าคือเก่าล่ะพ่อเอ้ย
ถ่ายรูปกันเนาะ
เอาหนึ่งสอง อ้าว อวยพรให้พ่อแล้วก็ขอพรพ่อ
ตั้งใจเอามาให้ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขในซุมื้อเหตุงานในการเหตุงานเนาะตอนนี้ก็โอเคแล้วเนาะพ่อเนาะ
อืม ฝากเป็นลูกเป็นเต้าล่ะ ได้บ่ถือบ่ควรก็อยู่กับพ่อล่ะ ให้พ่อเบิ่งพ่อแยง
วันไหนผมลองบ่ถือก็ค่อยบอกค่อยสอนผมไปอะครับ
เด้อ คอยพัฒนาไปเรื่อยๆปีนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยรวยปังๆเด้อมันปังดังคือจังหมู่เขาค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆมันก็ได้อยู่อันนี้ไปช้าๆ
ครับ
จั่งซั้นล่ะ
เออมันไปช้าๆก็ได้เด้อ
ฝากเป็นลูกเป็นเต้าคุณพ่อ
ตอนนี้ สอนเพลงดอกกระเจียวลืมทุ่งแล้วก็
เออ
แก้วนี้แด่เธอที่รัก
หลายอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นกลอนร้องกลอนรำ
ยังสิได้สอน
เนาะ ฝากเป็นลูกเป็นเต้าเบิ่งแยงนั่นล่ะพ่อได้บ่ถูกบ่ควรก็ได้ เอาจั่งซั้นล่ะเนาะ จั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ